นุศราต้อมคำ ตำนานมือเซตระดับโลก หวนคืนสนามในรายการใหญ่อีกครั้ง นุศราต้อมคำ ตำนานมือเซตระดับโลก หวนคืนสนามในรายการใหญ่อีกครั้ง เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก เมื่อมีกระแสข่าวว่าซาร่า นุศราต้อมคำ อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และเซตเตอร์มือหนึ่งของโลก จะกลับมาหวนคืนสนามอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่แค่ช่วยรุ่นน้องๆ ในวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก โดยมีกระแสข่าวว่านุศราต้อมคำ คัมแบ็กสนาม เตรียมเล่นลีกลูกยางอเมริกา กระทั่งมีการยืนยันรายชื่อจากทีมดังในลีกอเมริกัน เกี่ยวกับการประกาศชื่ออย่างเป็นทางการกลุ่มแรก ตามรายงานระบุว่า แอทลีก Unlimited เพจ เฟซบุ๊ก อย่างเป็นทางการ ลีกวอลเลย์บอลหญิง อาชีพในสหรัฐอเมริกา ประกาศยืนยันซาร่านุศราต้อมคำ อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วัย สามสิบแปด ปี เตรียมไปเล่นลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดขึ้นเป็นฤดูกาลที่ สาม ก่อนหน้านี้นุศราต้อมคำ มือเซตทีมชาติไทย เคยลงเล่นมาแล้วในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง โดยจะไปเป็นหนึ่งใน สี่สิบสี่ ผู้เล่นในลีกนี้ ร่วมกับดาวดังที่มีการประกาศออกมา เช่น เบทาเนีย เดลาครูซ แชมป์ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เวลิซ่า กอนซากา โทริ ดิกสัน มอร์แกน เฮน ทั้งนี้การแข่งขันจะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม ถึง หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างไรก็ตาม สำหรับผลงานของนุศราต้อมคำ ใน เอ ยู วอลเลย์บอล สองพันยี่สิบสอง จบด้วยอันดับ ห้า ของตาราง คะแนนรวม สามพันยี่สิบเจ็ด คะแนน ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม กับการไปร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรก ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่องดารา Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ